สวัสดีครับและนี่คือเชื่อมั่นประเทศไทยกับนายกอภิสิทธิ์ในช่วงที่สองนะครับก็จะเป็นช่วงของการพูดคุยถามตอบเกี่ยวกับข้อข้องใจและประเด็นข่าวสารที่เกิดขึ้นตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับซึ่งก็จะมาถามกับนายกรัฐมนตรีแบบตรงไปตรงมานะครับสวัสดีครับท่านนายกครับ
สวัสดีครับ
ผมต่อจากที่ท่านพูดเมื่อสักครู่นี้เรื่องของเงินกู้แปดแสนล้านบาทเนี่ยนะฮะที่ภาครัฐเนี่ยจะเอามาใช้ลงทุนในโครงการต่างๆเนี่ยได้มีการคิดไว้หรือยังครับว่าจะเอามาใช้ลงทุนในโครงการอะไรบ้าง
ครับขณะนี้เนี่ยรายละเอียดโครงการเนี่ยมี เกือบจะครบแล้วนะครับ
ครับ
อาจจะมีการปรับบ้างนะครับจริงๆใน แปดแสน อย่างที่บอกก็คือ สองแสน เนี่ยเป็นเรื่องการบริหารในส่วนของการคลังไป
ครับ
ก็ หกแสน เนี่ยลงทุน
ฮะ
ลงทุนเนี่ยก็มีกรอบเจ็ดกรอบที่ไล่เรียงเมื่อสักครู่นะครับเรื่องน้ำเรื่องถนนเรื่องศึกษาเรื่องสาธารณสุขเรื่องท่องเที่ยวเรื่องเศรษฐกิจสร้างสรรค์เรื่องพื้นที่พิเศษ นะครับแล้วหลักสำคัญก็คือว่าในทุกโครงการเนี่ยนอกจากสอดคล้องกับกรอบนี้แล้วเนี่ย
ฮะ
หนึ่งเนี่ยต้องต้องพร้อมที่จะดำเนินการจริงๆนะครับแล้วก็สองเนี่ยถ้าเป็นโครงการที่มุ่งสร้างงานได้ นะฮะจะได้รับการพิจารณาก่อน
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยก็จะจะมีการจัดทำโครงการของแต่ละกระทรวงทบวงกรมมาแล้ว
ครับ
นะครับในส่วนของ สองแสน แรกที่ถือว่าเร่งด่วน นะครับก็จะแนบเอาโครงการเหล่านี้เนี่ย ให้ทางสมาชิกสภารัฐสภาได้เห็น
ครับ
ในช่วงที่เราไปขออนุมัติพระราชกำหนดในการกู้เงิน นะครับในส่วนของ สี่แสน หลังเนี่ย นะครับอาจจะมีการปรับเปลี่ยนได้อีกนะครับเพราะว่ามีเวลาที่จะกลั่นกรองโครงการเพิ่มเติมแต่โดยสรุปก็คือว่าจะมีจะมีรายละเอียดอยู่แล้วนะครับอย่างเช่นแหล่งน้ำเนี่ยก็จะต้องตอบได้ว่าแหล่งน้ำสร้างที่ไหนยังไงบ้าง
ครับ ครับ เออ
พื้นที่ไหนได้ประโยชน์ครับ
ครับการจะปรับเปลี่ยนหรือว่าเพิ่มเติมแต่ละโครงการเนี่ยเราคำนึงถึงอะไรเป็นสำคัญฮะ
คือเรามุ่งในเรื่องของการสร้างงานนะครับแล้วก็เป็นการลงทุนที่ช่วยทำให้เศรษฐกิจของเราเนี่ยมีความเข้มแข็งมากขึ้นนะฮะเพราะกรอบรวมเราใช้ชื่อว่าประเทศไทยเข้มแข็ง
ใช่ครับ
นะครับก็หมายความว่าแหล่งน้ำเนี่ยก็คือต้องมุ่งตอบคำถามว่าเมื่อไปทำแหล่งน้ำตรงนี้แล้วเนี่ย การพื้นที่ที่ได้รับประโยชน์จากการชลประทานจากการกระจายน้ำเนี่ยจะสามารถเพิ่มผลผลิตนะฮะจะเป็นอาจจะเป็นข้าวอาจจะเป็นพืชผลตัวใดก็ตาม
ครับ
นะครับก็คือหมายความว่าส่งเสริมเรื่องผลผลิตทางการเกษตรนะฮะแล้วก็จะไปสอดรับกับ ยุทธศาสตร์ของการพัฒนาที่เราจะเน้นเรื่องของการที่เราเป็นผู้ส่งออกอาหารนะครับแล้วก็สามารถที่จะผลิตพลังงานทดแทนได้ด้วย
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นอย่างนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับอย่างถ้าเป็นเรื่องของคมนาคมนะฮะเส้นทางรถไฟฟ้าเส้นทางรถไฟเส้นทางถนนเนี่ยก็ต้องมีรายละเอียดอยู่
ครับ
นะครับแน่นอนที่สุดก็ต้องดูว่า เส้นทางเหล่านี้สอดคล้องกับความต้องการในการขนส่งในการเดินทางนะครับ
ครับ
สาธารณสุขอาจจะอาจจะง่ายหน่อยนะครับเพราะว่าหลักของเราก็คือพยายามที่จะปรับสถานบริการด้านสาธารณสุขในระดับตำบลเนี่ยขึ้นมานะครับเพื่อที่ให้ประชาชนเนี่ยมีความมั่นใจ
ครับ
ในสถานบริการใกล้บ้านของตัวเองนะครับส่วนโรงเรียนเนี่ยก็จะมีเรื่องห้องสมุดเรื่องห้องแลบเรื่องอะไรอย่างนี้
ครับ
นะครับก็จะเป็นเรื่องที่มีรายละเอียดที่ตรวจสอบได้ชัดเจนว่าเงินไปอยู่ที่ไหนอย่างไร
ทั้งหมด แปดแสนล้านบาทเนี่ยจะกู้กับสถาบันการเงินในประเทศไทย
กู้ในประเทศไทยนะครับจะเป็นการออกพันธบัตรหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ครับ
ก็ก็อยู่ในวงตรงนี้หมด
ครับ
นะครับแล้วก็ตรงนั้นก็จะได้ทำให้พี่น้องประชาชนไม่ต้องมานั่งกังวลว่าเอ๊ะคนไทยจะไปเป็นหนี้ชาวต่างประเทศอะไรไม่มีแล้วฮะตรงนี้เนี่ยอยู่ในอยู่ในกรอบของการใช้เงินของเราเอง
เออเออ ครับ
ซึ่ง มันก็สอดคล้องอย่างที่ผมเล่าไปเมื่อสักครู่ว่าขณะนี้สภาพคล่องส่วนเกินในระบบของเราก็มีมากนะครับมันก็เท่ากับว่าเรามีเงินของคนของเราเนี่ยไปกองอยู่
ครับ
ไม่สามารถดึงออกมาใช้เพื่อเสริมความเข้มแข็งของประเทศได้นะครับแล้วเราทำวิธีนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะดีกว่าการที่มีบางฝ่ายคิดอยู่เหมือนกันบอกเอ๊ะเราไปเหมือนกับทุบกระปุกไปเอาเงินสำรอง
ใช่ ใช่ฮะ
โดยเฉพาะเป็นเงินสำรองระหว่างประเทศออกมา
ครับ
ผมก็คิดว่ามันมันก็เป็นปัญหานะครับเพราะว่าหนึ่งก็จะต้องไปแก้กฎหมาย
ครับ
แล้วก็จะเริ่มเป็นปัญหาว่า มันจะไปกระทบกับวินัยระยะยาวหรือไม่นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าเงินสำรองที่มีอยู่เนี่ยมันเป็นเงินตราต่างประเทศ
อ๋อครับ
นะครับถ้าสมมุติเอาออกมาเนี่ยก็ต้องมามาแลกเป็นเงินไทย
ใช่
นะครับเงินไทยก็จะแข็งขึ้นเงินบาทก็จะแข็งขึ้นก็ไม่สอดคล้องกับกับกับทิศทางที่เราคิดว่าควรจะเป็นในการบริหารจัดการ
ครับการจัดสรรงบประมาณปีห้าสามเมื่อวันพุธที่ผ่านมาเนี่ยนะครับแต่ว่าทั้งหมดนี้ต้องเอาเข้าคอรอมออีกครั้งหนึ่งวันที่สิบเก้าพฤษภาเนี่ยนะฮะ
ครับ
เรามีหลักในการพิจารณายังไงว่าแต่ละกระทรวงกระทรวงไหนเนี่ยจะปรับลดเท่าไหร่ยังไงพิจารณายังไงฮะ
ที่จริงที่จริงเนี่ยวิธีก็คือว่าเราดูเรื่องของรายจ่ายที่ไม่สามารถตัดได้นะครับ เช่นเงินเดือนเช่นค่าใช้สอยตามปกติ
ครับ
หรือว่าสิ่งที่มีข้อผูกพันอยู่
อืม
นะครับดูการผูกพันโครงการลงทุนที่สอดคล้องกับนโยบายรัฐบาล ไม่สมควรจะเลิกก็ต้องให้ตรงนั้นก่อน แล้วพูดตามตรงเนี่ยพอเงินมันลดลงไป สองแสนล้านเนี่ยนะฮะทำเฉพาะตรงนี้มันก็เกือบเต็มแล้ว
อ่าฮะ
นั้นโครงการใหม่เนี่ยมีค่อนข้างน้อย
ครับ
นะครับขณะเดียวกันเนี่ยโครงการลงทุนที่เข้าเกณฑ์แผนกระตุ้นเศรษฐกิจก็มาใช้เงินนอกงบประมาณที่เราคุยกันเมื่อสักครู่
ครับ ใช่ฮะ
นะเพราะมันจะสอดรับกัน
อืม
นั้นก็จะมีปัญหาอยู่บางกระทรวงนะครับซึ่งผมเห็นตัวเลขแล้วผมก็ขอให้เขาลองไปช่วยดูให้เป็นพิเศษนะครับเช่น กระทรวงพาณิชย์ กระทรวงอุตสาหกรรม
ครับ
กระทรวงยุติธรรมกระทรวงการต่างประเทศกระทรวงแรงงาน กระทรวงเหล่านี้เนี่ยเดิมได้รับงบประมาณอาจจะไม่เยอะมาก
ครับ
นะครับทีนี้พอมีการปรับลดอะไรไปแล้วเนี่ยก็เลยแทบหาโครงการใหม่ได้น้อยมาก
อืม
นะครับแล้วก็บังเอิญงานของเขาเนี่ยอาจจะไม่ใช่งานในลักษณะที่จะไปลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานก็เลยไม่เข้าเกณฑ์ที่จะได้ใช้เงินนอกงบประมาณด้วย
ครับ อืม
นั้นกระทรวงเหล่านี้เนี่ยผมก็ขอให้ ทางสำนักงบประมาณลองไปดู
ครับ
ว่าจะมีทางเพิ่มเติมให้เขาได้หรือไม่อย่างไรจะไปตัดจากส่วนไหนมานะครับกับอีกกระทรวงหนึ่งซึ่งก็วิจารณ์กันมากคือเรื่องของกองทัพเรื่องของกระทรวงกลาโหม
ใช่ฮะ ถูกตัดไปพอสมควร
ผมก็อยากจะทำความเข้าใจอย่างนี้นะครับอันแรกเนี่ยต้องให้ความเป็นธรรมกับกองทัพเขาก่อน
ครับ
ถ้าเราดูงบประมาณในเรื่องของการป้องกันประเทศและโดยเฉพาะอาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ย ถ้าดูย้อนหลังไปประมาณเกือบสิบปี เราจะพบว่าเอ่อของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นน้อยมาก
อืม
เพิ่งมาได้เพิ่มขึ้นเนี่ยก็สองปีหลัง
ครับ
ที่ผ่านมานะครับก็เป็นสมัยรัฐบาลท่านพลเอกสุรยุทธ์กับรัฐบาลของท่านนายกสมัคร
ครับ ครับ
นะครับที่ที่ได้เพิ่มขึ้นมานะครับแต่ว่า ถ้าเทียบกับ การใช้จ่ายของประเทศเพื่อนบ้านประเทศในภูมิภาค ต้องถือว่าของเราเนี่ยยังน้อย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นความจำเป็นของเขาเนี่ยมีทีนี้ที่ผมทราบมาว่าการตัดงบประมาณตรงนี้ลงไปเนี่ยมันมีปัญหาอย่างนี้ครับ อันที่หนึ่งก็คือว่า มันมีปัญหาว่าพร้อมจะดำเนินการหรือเปล่า
ครับ
ที่ถามว่ามีพร้อมจะดำเนินการหรือเปล่าก็คือว่าการจัดซื้ออาวุธเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยจะทำในลักษณะรัฐต่อรัฐ
ฮะ
ทีนี้ขณะนี้เนี่ยการซื้อรัฐต่อรัฐเนี่ยกระบวนการค่อนข้างที่จะเป็นปัญหาเพราะว่าอาจจะติดขัดมาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบของรัฐธรรมนูญ
อ๋อต้องขอมติก่อน
พอจะไปเจรจาจะไปเจรจากับใครต้องเอาเข้าสภา
ครับ
ทีนี้พอจะเอาเข้าสภาเนี่ยไอ้ไอ้จะไปซื้ออาวุธจากใครเนี่ยเขาก็ไม่อยากให้ให้เป็นเรื่องที่ระหว่างเจรจาเนี่ยมัน มันมันมีปัญหาเป็นข้อมูลที่ออกไปอย่างนี้เป็นต้น
ตรงนี้เลยต้องตัดออกก่อน
ตรงนี้ก็เลยเป็นปัญหาอยู่กำลังหาทางออกกันอยู่
ครับ
นะครับแต่ผมก็ได้ให้ทางกองทัพเนี่ยลองไปดู ว่าถ้าเขาคิดว่ามันมีวิธีการในการจัดซื้อจัดหา
อืม
ในสิ่งที่มีความจำเป็นชัดเจนเนี่ย
ครับ
นะครับก็ยังเปิดโอกาสให้เสนอกลับเข้ามา
อืม
นะครับแล้วก็จะพยายามให้ทางสำนักงบประมาณดู
อืม
ว่าความจำเป็นตรงนั้นเนี่ยจะสามารถหาเงินจากส่วนไหนอย่างไร มาดูแลได้
ครับ ครับ
นะครับแต่ว่า ผมเองเนี่ยก็อย่างที่เล่าไปแล้วนะครับสำนักนายกงบกลางเนี่ยเที่ยวนี้ก็มีการตัดลดให้เห็นก่อนว่าว่าทุกคนต้องต้องยอมรับสภาพอันนี้ครับ
ใช่ ใช่แต่ว่าด้วยความที่รัฐบาลเป็นพรรคร่วมเนี่ยการที่ไปตัดในกระทรวงที่เป็นพรรคร่วมอยู่เนี่ยมันจะเกิดแรงกระเพื่อมไหมฮะ
คือผม คือผมผมอยากจะยืนยันอย่างนี้นะครับว่าเวลาเราพิจารณาว่าตัดไม่ตัดเนี่ยมันไม่ได้ดูครับว่าใครเป็นพรรคที่ดูแลกระทรวงไหน เราดูตามงาน
ครับ
นะครับแล้วก็สิ่งสำคัญก็คือพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยเราทำงานเนี่ยเราร่วมกันรับผิดชอบ
ครับ
งานทุกอย่างของกระทรวงไหนก็คืองานของรัฐบาล
อืม
นะครับงานของรัฐบาลออกมาดีเนี่ยทุกพรรคก็ก็เป็นความชอบของทุกพรรค
ครับ
งานรัฐบาลออกมาไม่ดีเนี่ยทุกพรรคก็ต้องร่วมกันรับอยู่แล้วนะครับ
อ่า
แต่